จ่ายนี่อาชินะฮะ โชกุนครับได้บอลมาแล้วจ่ายมาสวยมากแล้วยิงจังหวะเดียวเลยครับไม่ตรงนะครับเราก็เลย รับอีกแค่ทีมเดียวแล้วไม่รับอันอื่นแล้วนะฮะไม่รับทีมอื่นแล้วสำหรับวันนี้นะไม่ไหวครับ โชกุนยิงโอ้โหเฉียดเสาครับ ดูว่าใกล้เคียงแค่ไหนครับดูโชกุนจังหวะแหวกแหวกดีแล้วครับ ยิงเฉียดไปนิดเดียวเองครับ
มาเฟีย มาเฟียพามาเองแทงลูกนี้ไม่ผ่านนะครับ โอ้โชว์ยังแย่งเบียดแย่งสวยยกเข้าขวา ยิงลูกนี้ โอ้โห
ดูดูโอ้โหนี่ก็พลิ้วเหมือนกันนะครับชันเทน นี่ครับโชกุนโชกุนไปแล้วมุดอย่างไรครับเจอแกน สวัสดีครับ ดูต่อแล้วพลิกมาของ โชกุนแล้วยิงจังหวะแรกเลยครับขึ้นมาคิมครับ มาฝั่งซ้ายพาเฉิน ไหลยาวมาแล้วซ้ายยิงเรียบร้อยเปล่าโอ้โหเอาจนได้ครับนี่ช่วยกันเล่นดีมากดูท่าดีใจข้างหลังโอ้โห ท่าดีใจข้างหลังโชกุนครับนี่หันมาดีใจกล้องนี่แน่นี่โชว์ตราสัญลักษณ์ของอะคาเดมี่ครับแท็กทีม โชกุนแล้วยิงสวยจัด ไม่จับแล้วโอ้โหยิงปัดไม่ออกครับ เห็นแวบๆว่าบอลมาแต่ปัดไม่ออกตีเสมอได้แล้วครับโอ้สุดจัดครับโชกุน ใช้เสียงค่อนข้างเยอะครับเริ่มจะ อย่าให้น้อยหน้าทีม A นะไหลมาฝั่งขวาสวยอีกแล้วโชกุนเรียบร้อยเหมือนกันนะโอ้โหคมเหมือนกัน โอ้โหโชกุน ได้ครับนี่มีท่าดีใจด้วยครับพอต้องดูกล้องหน่อย นานๆจะมี action สวยๆครับ ดูให้มาไม่ครับเช็คกับดักล้ำหน้ามาแล้ว แตะหนึ่งทีแล้วยิงด้วยซ้ายครับ โอ้ยัดเสาไปเลยครับ จะพลิกไปได้ไหมครับอ้าวโดนฉกมาโชกุนโชกุนยิงไม่เหลือแล้วครับแบบนี้ โอ้โหห้าศูนย์ครับกัปตันโชกุนแล้วนี่ชี้ที่ตาโลโก้ของแท็กทีมอีกแล้วครับ ดูแว้นดีมากครับดู ดูฉกมาเฉยครับความขยันของโชกุนครับเขาจะแก้เพลสแก้ไม่รอดครับโชกุนดักได้แล้วก็ยิงเองซะเลยครับ ห้าต่อศูนย์แล้วเกมโต้ขึ้นมาต่อครับของเข้าปั้นไหลมาสวยมากครับโชกุน โชกุนสเต็ปหนีโอ้โหจะจ่ายให้เพื่อนนะ คิดเร็วเหมือนกันนะเนี่ยโชกุนดูขายาวด้วยความยาวนี่ครับดีดโอ้ไหลแล้วยิงครับ แล้วก็มาเอาดูเพรสไวมาก พลิกมาของโชกุนสวยครับโชกุนแย่งมาได้โยกสเต็ปหนีมาแหวกสองแล้วดีดโอ้โหฝั่งขวาฟีฟ่าโอ้โหแตะหลอกสวย แล้วไหลเข้ามาโชกุนโชกุนยึกเข้าขวาสวยมากครับเรียบร้อยครับโอ้โชกุนก็มียึกหลอกนิดนึงครับหนึ่งจังหวะแล้วกล้องจะมาชัดๆเนี่ยเจ้าโชกุนนะ มีประตูแล้วค ครับประตูแรก ดูภาพช้าตัดมาโชกุนแตะยึกนี่ครับโดดไปโดดใส่แล้วโชกุน นี่ครับยิงเหลือร้ายฮะ คาดเดายากมาก ไปโชว์ลีลากองหลังว่าโชกุน รองเท้าเขียวๆนี่ครับนี่แหวกจากหลังขึ้นมาโชกุนให้ด้วยโอ้หลุดเลยหลุดเลยแล้วยิง